ตอนนี้ที่บ้านเตรียมเรือแล้วค่ะ อย่างแรกเพราะว่ากลัวแบบเอาจริงๆพูดจริงๆเดี๋ยวที่บ้านมีเรือแล้วแบบไว้พายเพราะว่ากลัวขนของไม่ทันอะไรเงี้ยก็เริ่มคิด plan ว่าแบบถ้าท่วมจริงๆจะทำยังไงจะยกอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยซึ่ง มันเป็นอะไรที่
พอเห็นภาพคนเมืองกรุงต่อคิวขึ้นรถกันยาวเหยียดนะคะฝนก็ตกหนักน้ำก็ท่วมแบบนี้ตลอดสัปดาห์คุณออกแบบชุติมณฑน์บอกว่ากังวลมากจริงๆค่ะบ้านตัวเองเนี่ยอยู่ย่านนทบุรีอยู่ใกล้คลองอีกต่างหากแถมตอนปี 54 เรียกว่าท่วมจนขนาดเนี่ยบ้านเสียหายเป็นหลังๆต้องซ่อมหมดเลยนะคะเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ตอนนี้ฝากความหวังไว้กับภาคหน่วยงานรัฐบาลด้วยว่าอยากจะให้ช่วยกันให้เร็วที่สุดเลยล่ะค่ะ
ปี54ที่บ้านโดนหนักมากๆถึงขั้นต้องทำบ้านใหม่เลยเพราะมันท่วมแบบในบ้านเราแบบอกอะ แบบสูงมากๆแล้วมันมาเร็วอะมันแป๊บเดียวเราเตรียมตัวไม่ทันแต่ปีนี้แบบก็ติดตามข่าวมากขึ้นอัปเดตทุกวันว่าแบบมันจะท่วมไม่ท่วมใช่ไหมคะแล้วคอยดูน้ำหลังบ้านว่าแบบตอนนี้น้ำแถวบ้านแบบปริมาณเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เช็คเช็คกันเช็คกับภาคอื่นด้วยว่าสมมติว่าถ้า อยุธยาท่วมสุพรรณท่วมอ่ะบ้านเรามาแน่นอนอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบคอยติดตามตลอดเวลาว่ายังไงต้องฝากถึงกทมให้แบบร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขปัญหานี้ให้ชัดเจนขึ้นค่ะให้มันแบบให้มันเคลียร์ขึ้นเพราะว่ามันเป็นปัญหาหลักทุกคนก็ต้องตื่นไปทำงานอีกวันหนึ่งด้วยอย่างเงี้ย พี่แทนลองตั้งสติ
ส่วนที่ไม่ต้องกังวลสบายใจได้ก็คือผลตอบรับกับกระแสละครคือเธอค่ะที่คุณออกแบบรับบทเพื่อนสนิทนางเอกนะคะละครใกล้จบแล้วแต่ว่าเรตติ้งดีเหลือเกินกระแสก็ยังดีอยู่
แล้วหยุดหมกมุ่นกับเรื่องพวกนี้ดูนะคะ คบหากันมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับบุญแล้วล่ะค่ะ ว่าจะรักษาเขาไว้ได้ไหม ถึงเวลาวาสนาคงพาเรากลับมาพบกัน
คือเห็นแบบนี้เธอเป็นนักแสดงหนังมือรางวัลก็จริงแต่พอต้องมาเล่นละครค่ะออกแบบบอกว่าต้องฝึกต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยเพราะว่าจริงๆแล้วงานทางถนัดก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเดินแบบแบบนี้แล้วก็แสดงภาพยนตร์แต่พอมาเป็นละครมันก็ท้าทายอยู่มากเหมือนกันนะคะว่าแต่มันต้องไปฝึกฝนหรือว่าเครียดหนักเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปฟังกันดูค่ะ
พี่แทนก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ละครยากมากเลยค่ะทุกคน ละครยากแบบยากมากเลยค่ะจากใจแต่ว่าก็ทำเต็มที่มากๆแบบพี่แอลผู้กำกับเองหรือว่าพี่แอน พี่โอพี่ย่าคอยให้คำปรึกษาตลอดจริงๆคืออยากหา character ใหม่ๆค่ะอยากให้ทุกคนแบบ อย่างคือเธออะทุกคนก็จะไม่ได้จำแล้วว่าแบบคือ ลิลดานินเทพใน Bad Genius มันคือ character ใหม่ๆที่เราเติบโตขึ้นจากพวกเขาจากคนดูเราค่อยๆแบบ grow up มาเรื่อยๆอะ
ตอนนี้งานชุกจริงๆค่ะอย่างที่เห็นเป็นงานเดินแบบนะคะในงานแสดงเครื่องประดับงานใหญ่งานหนึ่งค่ะส่วนวงการบันเทิงก็ยังมีหนังมีซีรีส์อีกที่กำลังเตรียมเปิดกล้องนะคะรวมถึงโปรเจกต์ระดับอินเตอร์ที่ตอนนี้ยังไม่เล่านะขอเก็บไว้
เลยนะคะว่า you can touch
เซอร์ไพรส์ค่ะ
moment to say thank you to all the wonderful juries from our event today. ในโอกาส